สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอเสนอเมนู ผักลวกตำแจ่ว ใส่ปลาร้า ที่มีชื่อว่าแจ่วหัวโปก ชอบกินเมนูนี้มาก แจ่วหัวโปก กินกับอะไรก็อร่อย ขั้นตอนแรกก็เอามาคั่วก่อน งแงงแงง ใส่กระเทียม ใส่หอมแดงลงไป คั่วเสร็จแล้วก็เอาไปโขลกนะคะ อันนี้อย่าตกใจนะคะ ครัวอาจจะดูรกๆนิดนึง แต่ความจริงแล้วสะอาดมากค่ะ เอามาโขลกโขลก ใส่ผักชีนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอม นี่ปลาร้าปลาร้า เออ เสร็จแล้วอร่อยบอกเลยอร่อยมาก นี่ทำการต้มน้ำกับเกลือก่อน ลวกผัก อันนี้เขาเรียกผักอะไรก็ไม่รู้ ผักกาดดอกเหรอ ไม่มั่นใจ แต่อันนี้ก็คือผักขม อร่อย อ่า ต้มเสร็จแล้วก็มาต้มเห็ดนางฟ้าต่อ เมนูนี้อร่อยมากเลยทุกคนไปลองทำดู นี่เอามาปรุง ใส่รสดีกับน้ำปลา แซ่บ นี่หุงข้าวต่อ หุงเสร็จแล้วก็มาทอดปลาทูจ้า ปลาทูตัวเนี้ย อร่อยมาก เหลือตัวเดียว ไป ลุยกัน แซ่บ มาต่อกันที่ อี พี สองนะคะ เออ มา นี่ข้าวเหนียวห่อเบอเริ่มเลย เนี่ย ก่อนจะเปิดงานก็เปิดขวด เปิดกระป๋องก่อนค่ะ เออ นี่ทำพิธีก่อน นี่ นี่ ไป ทีเนี้ย คอได้แล้ว โรย ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ เออ ไป อืม อร่อยจริงๆทุกคน คือมันฟินอ่ะ มันแบบปลาร้าถึงอ่ะ แน่ดูผักสิ ผักอันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ ผักกาดดอกเหรอ ผักกาดดอกกับกะหล่ำดอกคนละอย่างกันเนาะ เข้าใจถูกแล้วมั้ง นี่ดูดนิ้วดูดนิ้ว เออ เออ อีกสักหนึ่งอีกสักนิด เออ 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 ครึ่งแก้วไป อืม ลอย แทบลอยค่ะ ฟิน อืม ไป จำเป๊ะ จำเป๊ะไป ภาษาบ้านลำยองเรียกคุย คุยเอา คุยเอา คุยบักพริกเป็นคุยอ่ะ คุยจนแสบท้องเนาะ อืม เบิ่ง โอ้ยเข้ากันกับปลาทู ปลาทูทอดนี่ก็แซ่บแซ่บ มักซื้ออะ มักซื้อกินร้านเนี้ย มันโตใหญ่แล้วก็มันดี เออ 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 มีผักขมพร้อมแซ่บฟินอ่ะ เห็ดเนาะ เห็ดก็แซ่บไหมดอกอ่อนๆดอกน้อยๆอ่อนๆอร่อยทุกคนอร่อยเชียร์เชียร์เชียร์ เชียร์นางร้ายให้ตบนางเอก <laughs> หยอกหยอกหยอกเออไปไปไป อ่านะ กินนะกิน กินแจ่วหัวโปก นี่ไปเออกระหายน้ำกันนะเออหมดแก้วนี่ เรียบร้อย นี่ สบายปากลำบากตูดนะคะเมนูนี้ แต่ลำยองก็ชอบ กินเสร็จก็กินยาค่ะกลัวแสบท้อง แต่ก็แสบเหมือนเดิม พริกกะเหรี่ยงเนาะ แสบน้ำลายยืดน้ำลายยืด <laughs> กินน้ำลายยืดกินไปด้วยน้ำลายยืดไปด้วย เลยสิเออเลยนี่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  อร่อย กินคนเดียวฟิน มีความสุขอยู่คนเดียว พูดคนเดียวอืมมองคนเดียว นี่นี่ บ๊ายบายนะคะทุกคน